งานนี้ต้องบอกว่าเขมรเคลมผืนแผ่นดินไทยไม่สำเร็จ งั้นขอเคลมพระพุทธรูปไทยต่อเลยละกันครับ โลกออนไลน์ครับวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับหลังมีการเผยแพร่ข้อความภาษาเขมรอ้างถึงพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ พร้อมสื่อความหมายว่าเป็นมรดกทางจิตวิญญาณของชนชาติเขมรครับ ซึ่งชาวเน็ตไทยครับบอกว่าเป็นการเคลมพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานครแบบหน้าด้านๆครับ ซึ่งหลวงพ่อทองคำครับเป็นพระพุทธรูปทองคำแท้น้ำหนักกว่า ห้าจุดห้า ตัน สร้างในสมัยสุโขทัยและได้รับการบูรณะพบว่าเป็นทองคำทั้งองค์เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจนว่าอยู่ในประเทศไทยมาโดยตลอดครับ ซึ่งนักวิชาการชี้การอ้างสิทธิ์ในลักษณะดังกล่าวเป็นการนำศาสนาและวัฒนธรรมมาสร้างวาทกรรมชาตินิยม โดยไม่อิงหลักฐานทางประวัติศาสตร์และอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในระดับนานาชาติครับ งานนี้คนไทยบอกว่าเคลมแผ่นดินไม่สำเร็จก็อย่าหวังเลยว่าจะเคลมอะไรจากประเทศไทยได้อีกครับ